พิจารณาผลต่าง ระหว่างพจน์ของลำดับ 2 5 10 17 26 โดยการให้ผลแบบอุปนัยพจน์ที่ 10 ของลำดับนี้คือข้อใดครับ อ่ะสังเกต อะไรครับลำดับ 2 5 10 17 26 ให้สังเกตอะไรครับเขาบอกให้สังเกตอะไร สังเกตผลต่างผลต่างก็คือดูว่ามันเพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้น 3 เพิ่มขึ้น 5 เพิ่มขึ้น 7 เพิ่มขึ้น 9แสดงว่าถัดไปมันน่าจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้น 11 เพิ่มขึ้น 13 เพิ่มขึ้น 15 โจทย์อยากได้พจน์ที่เท่าไหร่ครับ พจน์ที่ 10 อันนี้เรามีกี่พจน์แล้ว เรามี 1 2 3 4 5 ต้องหาอีกกี่พจน์ครับ หาอีก 5 พจน์ก็คือพจน์ที่ 6 พจน์ที่ 7 พจน์ที่ 8 พจน์ที่ 9 และก็พจน์ที่ 10 พจน์ที่ 6 ต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้น 11 เพิ่มขึ้น 11 26 บวกกับ 11 เป็น 37 แล้วก็เพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้นอีก 13 เป็น 50 แล้วก็เพิ่มขึ้นอีก 15 นะ มันเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนคี่ใช่ไหมครับ ก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนคี่ก็เพิ่มอีก 15 เป็น 65 เพิ่มขึ้นอีก 17 เป็น 82 แล้วก็เพิ่มขึ้นอีก 19 เป็น 101 ต่อข้อ 3